อน
ต้นฮัก ต้นฮัก
ทำอะไรกันครับ
ต้นฮัก
ทำอะไรกันครับ
ทำไมเลือดฮักมันเป็นต้นไม้อ่ะ
อะไรนะ
ทำไมเลือดฮักมันเป็น
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน ฮัลโหลเตอร์ ฮัลโหล How are you? Are you okay?
No.
No. Why? Are you okay?
Yes.
Yes. Are you happy?
Yes.
Yes. ช่วยสักนิด เอ้ย อ่าวันนี้เป็นไรเนี่ยหลับไปแล้ว พัตเตอร์ครับ Are you okay?
โอเค
โอเค มาครับ
อะไรอะตัวนั้นอะ
ปาร์ตี้วันพ่อนะครับ สบายดีกันนะครับ
สักวันเธอจะต้องเสียใจรอ